สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเฉลยข้อสอบสอวน.เคมีปี61นะครับวันนี้มาถึงคิวข้อสอบของข้อที่54กันแล้วโอเคเราไปดูข้อสอบข้อที่54กันเลยครับ โอเคข้อสอบข้อที่54นี้ก็ไม่ได้ถึงกับยากมากนะครับเขาถามว่าข้อความใดต่อไปนี้ถูกต้องโอเคแล้วเขาก็ให้มาข้อ1ข้อ2ข้อ3นะครับโอเค เราไปดูก่อนนะครับว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาให้อะไรบ้างอันนี้จะเป็นกราฟเกี่ยวกับเรื่องของ แก๊สนะครับดูครับแกน y นะครับเป็นความดัน I แกน x เป็นอุณหภูมิในหน่วยเคลวินครับ โอเค แล้วเขาถามเกี่ยวกับอะไรบ้างเขาพูดถึงจุดเดือดครับเกี่ยวกับการระเหยแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะเขาพูดถึงจุดเดือดการระเหยแล้วก็แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลดังนั้นครูขอสรุปความรู้ให้กับนักเรียนก่อนนะครับว่า จุดเดือด จุดเดือดนะครับมันจะแปรผันตรงกับ แรงยึดเหนี่ยวครับ แรงยึดเหนี่ยว อันนี้ยังไม่ได้เข้าเนื้อหาของข้อนี้นะแต่อันนี้คือครูสรุปความรู้มาให้ก่อนว่าจุดเดือดเนี่ยมันจะแปรผันตรงกับแรงยึดเหนี่ยว ระหว่าง โมเลกุลนะครับแล้วก็มันจะแปรผกผันกับพวกของ ความ ดัน ไอนั่นเองนะครับแปรผกผันกับความดัน ไอ ทีนี้ถ้าเขาพูดถึงเรามาพิจารณาถึงข้อที่1ก่อนนะครับข้อที่1เขาบอกว่าจุดเดือดของของเหลว C มากกว่า B มากกว่า A วิธีการครับวิธีการเช็คตรงนี้เรามีกราฟอยู่ใช่ไหม สมมุติว่าครูขีดเส้นครับจากซ้ายไปขวานะแบบนี้เห็นนะ ปุ๊บสมมุติว่าเส้นตรง <laughs> ไม่ตรงเลยปุ๊บสมมุติว่าเส้นมันตรงนะครับสมมุติว่าเส้นมันตรงที่ความดันเดียวกัน ความดัน I เดียวกันนะครับ เดียวเขียนยังไงเดียวกัน จะสังเกตเห็นว่าสาร A เป็นยังไงอุณหภูมิของสาร A น้อยสุดถูกไหมแล้วก็อุณหภูมิของสาร B ก็มากนะครับแล้วก็อุณหภูมิของสาร C มากสุดหมายความว่าอะไรหมายความว่าสาร A ดูที่สาร A ก่อนนะ สาร A การที่สาร A มันจะระเหยได้หรือว่าสารต่างๆในโลกนี้การที่มันจะระเหยได้เนี่ยก็คือความดัน I ของสารจะเท่ากับความดัน I ของบรรยากาศมันถึงจะระเหยได้ถูกไหมครับความดัน I ของสารจะเท่ากับความดัน I ของบรรยากาศแล้วถ้าสมมุติว่าที่ครูขีดเส้นแบบนี้คือความดันของบรรยากาศนะคือความดันของบรรยากาศ ดังนั้นหมายความว่า A เนี่ยมันต้องใช้อุณหภูมิสักค่าใดค่าหนึ่งเนี่ยที่มันถึงจุดเนี้ยอุณหภูมิของ A เนี่ยซึ่งมันเทียบกับ BC เนี่ยอุณหภูมิมันน้อยนะครับแสดงว่าถ้าเราให้ความร้อนไปแค่นิดเดียวเนี่ยสาร A มันระเหยแล้ว แต่ถ้าเราให้ความร้อนไปอีกสาร B มันถึงจะระเหยแต่ถ้าเราให้ความร้อนขึ้นไปอีกสาร C มันถึงจะระเหยแสดงว่าสารไหนระเหยได้ง่ายครับคำตอบคือสาร A ระเหยได้ง่ายสุดถูกไหมเป็นอันดับ1สาร B ระเหยได้ง่ายเป็นอันดับ2ก็ดูแบบนี้นะจากระเหยง่ายไประเหยยากนะครับแล้วก็สาร C จะระเหยได้ยากสุดนะ ระเหยได้ยากสุดนะครับอันนี้เกี่ยวกับการระเหยนะต่อมาถ้าเขาพูดถึงจุดเดือดครับสังเกตเลยจุดเดือดของสารไหนที่มีอุณหภูมิสูงสุดครับพิจารณาครับ A เป็นไงอุณหภูมิต่ำสุดถูกไหม B ปานกลาง C อุณหภูมิเป็นไงสูงสุดแสดงว่าอุณหภูมิของ C สูงสุดรองลงมาคือ B แล้วก็ ต่ำสุดคือ A เห็นไหมอุณหภูมิก็คือจุดเดือดนั่นแหละที่ครูหมายถึงแสดงว่าข้อ 1 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเพราะว่า C เห็นไหม C เนี่ยมันมีอุณหภูมิที่สูงสุดนะครับหรือว่าจุดเดือดสูงสุดนะครับโอเคนะ ต่อมาข้อที่2ครับของเหลว C ระเหยได้ง่ายสุดอันนี้ผิดแน่นอน ทำไมของเหลว C ระเหยได้ง่ายสุดครับคำตอบของเหลว C อ่ะมันระเหยได้ ยากสุดถูกไหม เขียนหน่อยครับ ระเหยได้ ยากสุดทำไมถึงระเหยได้ยากสุดเพราะว่าเป็นไงครับเพราะว่ามีจุดเดือดที่สูงนะครับกว่าสูงกว่า B สูงกว่า A เห็นไหมจุดเดือดที่สูงกว่า B สูงกว่า A ทำให้ C อ่ะเป็นของเหลวที่ระเหยได้ยากที่สุดนะครับได้ยากที่สุดนะ ต้องเป็นยาก ที่สุดนะครับยากที่สุดโอเคข้อ2ผิดแล้วนะครับดังนั้นข้อไหนที่ตอบข้อ2ก็คือผิดได้เลยนะ เราตัดช้อยไปแล้วนะครับ โอเคต่อมาครับเราตัดช้อยคอควายไปด้วยเพราะเขาบอกข้อ3เท่านั้นแต่ข้อ1ถูกไปแล้วอ่ะทีนี้เราลองมาดูข้อ3นะครับว่ามันจะถูกแค่ข้อ1อย่างเดียวหรือว่าข้อ3ถูกด้วยมาดูกันเลยครับข้อ3แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของ ของเหลว A มีค่าน้อยสุดเป็นยังไงครับถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ย A มันระเหยได้เร็วสุดถูกไหมรองลงมาคือ B แล้วก็ C ระเหยได้ช้าที่สุดถูกไหมครับถ้า A ระเหยได้เร็วที่สุดแสดงว่าเป็นยังไงครับ A มันมีจุดเดือดต่ำสุดถูกไหมแล้วจุดเดือดต่ำของมันแสดงว่ามันมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเป็นไงครับ น้อยสุดครับ นะครับเขียนนะ แรงยึดเหนี่ยว ระหว่าง โมเลกุล น้อยสุดนะ โอเคครับ ดูนะว่าตรงไหมเห็นไหมครับพูดถึงจุดเดือดถ้าจุดเดือดต่ำแสดงว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลต่ำก็เหมือนกับสาร A เลยครับสาร A มีเป็นยังไงครับมีจุดเดือดที่ต่ำทำให้แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลต่ำขณะที่สาร C เป็นยังไงครับอุณหภูมิสูงจุดเดือดสูงทำให้แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลสูงนะครับ โอเคนะหวังว่าข้อนี้พอจะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนได้บ้างอย่าลืมครับถ้านักเรียนดูคลิปนี้จบแล้วช่วยพิมพ์คำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะหรือว่าพิมพ์แลกเปลี่ยนคำถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับครูจะได้รู้ว่านักเรียนได้มาดูคลิปครูแล้วนะโอเคขอบคุณนักเรียนทุกคนมากที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ